มีมามามูมูใช้ตกคนนั้นโง่ชิบหาย
เฮ้ยวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมา
โอ้ยโนหนึ่งเลยนะเนี่ย
เราไปไหนดีวะ อืม เอ้ย อะไรวะ มี มีสายแจ้งเตือนเข้ามา เดี๋ยว เอาโทรศัพท์มาก่อน เมื่อกี้มีสายแจ้งเตือนเข้ามา มันนี่โทรศัพท์ ฮะ กดในการหา Easter egg โอ้ว้าว เขาส่ง location มาด้วยทุกคน เราจะไปตามหา Easter egg กันเถอะ เขาบอกว่ามันมีสิบ Easter egg นะ เดี๋ยวก็ เราก็จะไปตามหา Easter egg กัน ไปกันทุกคน แต่อันดับแรกเขา location มันบอกว่าอยู่แถวเมืองยาสา เราก็ต้องไปสินะ อืม ไปซื้อตั๋วก่อน ลุงครับผมขอซื้อตั๋วแล้วครับ อ๋อ เอาไป ยี่สิบบาทใช่ไหมครับ อ่ะยี่สิบ โอเค ยี่สิบบาท ไป ไปกันเถอะ โอ้ค่อยตั๋วมาเต็มเลย เอ้ย วันนี้เรา